หาเรื่องข่าวแล้ว
ยังไง
แล้วเจ็บนดเน็ตโต้ย
ในตัวไม่กินข้าว
บอกบ่ออก ติดอ่าง
ป่นกบนะคะ
ทุกคนมากินป่นกบ ก็มาหาเขาเบิ่งนะ
ขาสี่เงี้ยแก อ๋อ
มืออยู่ ดึงถูก
เอาเขามาแบบเขาแบบ สวัสดีค่ะ
กินข้าวกับป่นกบนะคะ
ตอนยังบนถาดเนี่ย
ยังเบิดฐานเลย
นี่พี่น้อง
มีผัก มีต้มน้ำไม้แล้วก็หมักแตงนะคะพี่น้อง เออถือใจนุชสี่ค่ะ กินข้าวอยู่ทุ่งนาฟังเสียงกบเสียงเขียดนะคะ มื้อนี้ อืม อืม
ตัวนี้ตัวก็จะ
อ๋อคือเป็นคอมเมนต์เนาะ คือเลือดออก
สวัสดีทุกคนเลยนะคะเด็กเป็นแซ่บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กบ
มาค่ะทุกคนมากินป่นกบ
เพื่อกินกบในพี่น้อง
เห็นบ่
เอาเบิร์ดคุยก่อนเอาเบิร์ด
ป่นกบนะคะทุกคน
คนผู้งามบ่กินป่นกบไปเถอะ
กับต้มน้ำมัน
บ่ได้รู้จะกิน
คือที่สุดของอาหารอีสานเหรอ แซ่บ
ยังไม่อันนี้เลย
ก็คือยาได้สีกบมากนี่คือได้อย่างเดียว
ยังไม่สดเลย
หมด
สดได้ไหม
สด
แต่ยังกินแรงเนาะพี่น้องทางหัว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ง่ายเลยพี่น้อง
แล้วก็ถึงบ้านสวนแล้วนะคะทุกคน ไปไหนแน่มันอีกว่ะ
ไปถ่ายรูป
ไปได้อีก
อ๋อ ไปถ่ายรูป
มากินข้าวตุ๋ย อร่อยจริง
มาค่ะแม่ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ติดเล็กละยี่ มากพี่ตัวเล็กเวลาเต้นมากๆจ้าเพิ่นมาขอบคุณนะคะ
สาว ขาสั่น สวยงามอยู่
ไทยขาสั่น
เลิก
ไปขอถึงได้หรอ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
กินข้าวกำลังกินไปป่า
ย่าเพิ่นป่นกบให้กินพี่น้อง
ไผเกาะ
ย่า
ผู้ใดเกาะบ่ได้ยิน
ย่า
แซ่บ
อืม จ้า
ปวดแก้ว ยำกับบ่ได้
ตัวเล็กตัวเตี้ยเขามาไม่เตี้ยเตี้ยเตี้ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
เตี้ยเอ้ย
เม้นพูดคุยกันได้นะคะทุกคนค่ะ
เออเตี้ยเขามาในหามันบนเขา
เอาโทรศัพท์คือค้างวะ
เออมันเขามาไว้เท่าบนเขา
ไปตามมาเป็นป่า
ไม่เหรอ
คนว่ารถขี่รถ
โอ้นกนกนก
มอไซค์มา
นะครับ
เป็นไฟ
แบบแสบทุกคน
เดี๋ยวไปนะ
เขารหัสไปที่ว่า
ไปมาทีนี้
โอ้ยไฟอีเมียเล่นบ่ได้เห็นบ่เนี่ย
เออมันเป็นหยังคือบ่ได้คือบ่ฮู้คือกันตัวเสียเงินละไปนี่
เป็นอีละตี
บ่
นั่นแล้วมันก็ตัดไปตัวบัด
เออจริงนะจริงนัง
บ่โอนจ่ายให้แม่ตัดแล้วบัด
โอเค อยู่บ้าน อยู่มันป่าพี่
ใครได้เข้ามาแล้วนะคะเม้นพูดกันได้นะทุกคนค่ะ
บ้านมันป่า เอ้ากลับมาบ้าน
เม้นพูดคุยกันได้นะคะสวัสดี73ท่านค่ะ
กินเนื้อย่างจังได๋เขานอนพี่
พี่น้องเบิ้งเขาจะกิน
โอ้ยบ่บอกเต็นแม่นเนาะ
แซ่บ
โอ้ยตอนใจบ่ได้มา บอกอีแม่ไว้ในหมู่บ้าน งานพ่อแม่บ่แน่เจ้
ทุกคนได้อะไรกินคะ
จ้า
มันก็เป็นอย่างนี้สิปะ
ไปพาไปโดน
แปลว่าอะไรจริงๆเนี่ย
เจ้เป็นร่วมส่วนกินเนื้อย่างไหมพี่น้อง ที่นี่ก็เนื้อย่างนะฮะ
พี่เล็กทำไร
พับผ้า
พี่นุชซี่รับแอดหรือยังคะ
และแอบไป
บอ
เริ่มอิ่มละ
บ่นี่เนี่ย ผมจะบอกว่า
ไม่ชอบแมงแคงอ่ะ อุ้ย
ตีนกบตัวนี้
โอ้ยเลย เต็มหน้าจอโทรศัพท์เจ้าของ
นี่ทุกคน
กินกบ คุณแม่เพิ่นปวดหัวบ่สำบาย
พี่บอมสวยขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตัวก่อนเอา
ยายเขาส่งข้อความมาหาเจ้าหรอบ่
ตอนแรกเลย
บ่ดีอะไรเจ้าสิน่ะ
24
เอาเจ้าก็ได้สิก่อนข่อยวะ
24นี่24กันยานี่
มีกันซีน
เออ
มัน
บ่ายโมง
เจ้า 24 ของข่อย25
มันยังมากวน
ฉีดอยู่ไสล่ะบัด
อยู่มุกอินเตอร์หม้องเดียวกัน
แล้วกินข้าวกับอะไรคะ
เอาคือบ่ฉีดนี่วะ
เอาเขาลั่นคิวให้จังซั่น
ก้นกบจ้า แซ่บๆจ้าเหรอวะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่มันได้
ตัวเล็กกินข้าวกับป่นกบนะคะ
มันฉีดเข็มเดียวมันซื้อเลยบ่
บ่
เอา
สองเข็ม
สองเข็มสองเข็มต้องเสียเงินอีกบ่เข็มที่สอง
บ่แล้วบ่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาเสียทีเดียวแต่ว่าฉีดสองเข็ม
อืม
ไม่นานว่าปีทีหนึ่งทีหนึ่งบ่
แม่น
อ๋อแต่ว่าเป็นซีโนวาทั้งสองอันนี่
อืม เว้าเรื่องวัคซีนพี่น้อง
ขึ้นอีกละ
ทางเมืองในเพิ่นว่าให้อสม ฉีดวัคซีนให้ครบเบิดทุกคนเพิ่นคล้ายๆว่าอสมเนี่ยต้องฉีดทุกคนนะคะ
น้ำหลองอะไรนะ
นำร่องก่อนเพิ่น เบิ่ง หนูก็เลยบ่อยากให้แม่ฉีดของทางเพิ่นจัดมา
แล้วที่จูรู้ติดตัวเล็ก
เท่าที่เบิ่งข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะก็หลายอย่างเนาะ ก็เลยบ่ให้เพิ่นฉีดหั้นหนูก็เลย แม่เลยว่าคันบ่อยากให้ฉีดของอันทางอันเขาเจ้าก็ จองให้แม่ว่าซั่น หนูก็เลยจองพอดีบอส
ชื่อเพจ
พี่แพ้วกับอั่นบอสบิ๊กเพิ่นนะคะอันเพิ่นเลย
แรมเดินสี่
ฉีด วัคซีนให้นะคะให้พนักงานนะคะ
เรื่องจะไหล
ของหนูก็ฉีดซิโนฟาร์มวันที่25นะคะบอสจองให้จ่ายใช้จ่ายทั้งหมดบอสทำให้นะคะอันนี้ก็ขอบคุณบอสมากๆนะคะ บัดนี้หนูก็เลยจองให้แม่ เพราะหนูจองหนูจ่ายเงินค่า วัคซีนให้คุณแม่นะคะมันถูกเข็มละ1,200 2เข็มก็ต้อง2,400นะคะของซิโนฟาร์มนะคะของ อันนี้เป็นของเอกชนนะคะพี่น้อง ฉีดที่มุกดาหารนะคะ ใกล้บ้านเราอยู่พี่น้อง
สวัสดีท่านเลยนะครับผม
ของคุณแม่ได้24ของหนูน่ะฉีดนี่25ลื่นกันมื้อหนึ่ง
แฟนบ่อยเว้ย
คอมเมนต์คือบ่ขึ้นเอา โอ๊ยเธอบ่ปัดขึ้น ตัวกินข้าวว่ากินป่นกบนะคะ คนสวยกินกบด้วยหรือคะว่าซั่นเพิ่นว่า กินนะคะสวัสดีน้องนุชน้องตัวเล็กค่ะเมื่อกี้คอมเมนต์มันบ่ขึ้นนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ว้ายนี่แหละพี่น้อง กินกบนะคะ อาหารบ้านเฮานะคะ อาหารบ้านเฮา
หนูขอแยก
เนี่ย
ครั้งนี้กินเจ้าอันเนื้อย่างพี่น้อง
ยังค่ะ
แต่ขนาดนี้กินป่นกบ มันมีป่นกบอย่างนี้มันก็อยู่ได้แล้ว
โอ้
No เฮ็ดหยังบัด
มันมืดค่ะ
คำแรก
หาหมองนาง
ความที่เจ็ด
ไทยแลนด์ทุกคนใครอยากเห็นมนุษย์เต้น
เอ้า
เขาจะเห็นเธอเดามือขึ้นเธอบ่ได้เดาซ้ำเธอฮอนแล้วซื่อๆสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ
กำลังนี่คุณแม่เอาไงเพิ่นว่ากันไว้ ไก่
ไก่มันเขา
จานไก่มันเข้าหั่นนะ
ยิ้มแล้ว
เธอกินได้อย่างนั้นบ่
น้องนุชแซ่บไหมคะวาสันอุ้ยทุกคน
แซ่บค่ะ มื้อคุณแม่บอกว่าสิย่างไก่ให้กิน ย่างไก่บ้านแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้กินย่างหมูก่อนนะคะ
สวัสดี น้องนุชน้องตัวเล็กทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ไทยที่เดียวอย่างนี้ ไทยที่เดียวไหมที่ฉีดวัคซีนต้องเสียเงินวะสัน
อืม เหมือนกันค่ะพี่น้อง หนูก็อยากให้ได้วัคซีนดีดีล่ะ
ไฟเซอร์ก็แต่ว่ามีข่าวออกมาในคนท้องประสิทธิ์แล้วว่าลูกตาย เต้นอีกแล้วเหรอคะวะสัน
<chuckles>
อันนี้พูดเล่นเฉยๆนะคะ
มื้อคืนเต้นไปแล้วพี่น้อง คนเมืองบักหลายหนึ่งเป็นหมื่นพู้น
มือหยังมือสาหัสบ่
หมื่นอีหลี
คนบางหลายปานใด
บักแตง
ฉันบอกแล้วว่าคนน่ะมักมึงเธอเต้น คะแนนใดที่นอนฉันบ่รู้ลง มันให้เป็นไม้อัดแผ่นน้อยๆบางๆ
ฉันก็พูดน้อยๆบอบบาง
มองใด
ทุกหม่อง
คิ้วบ่นี่
คิว
ตาบ่นี่
เบิดโต
ปากบ่นี่
กบนะกบ
บ่อิ่มแล้ว อิ่มอีหลีอิ่มน้ำพร้อมสวัสดีท่านเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะเมนพูดคุยกันได้นะคะ
อืม
เมื่อวานนี้ปานหลุนเหล็ก <laughs> หลุนเหล็กว่าสัน200กว่าท่าน280 290มีบุคคล300จักเทีย จนบ่ได้ใจอ่อนนะคะเต้นให้เบิ่ง
โอ้แซ่บ
อิ่มแล้ว
ตัวถ้วยบักใหญ่จนเบิด
ต้มน้ำมันยังเลยตัวเล็ก
อิ่มแล้ว
โอ้ยอิ่ม อิ่มยาย นี่เขายังอยู่ประมาณ30นาทีแล้ว
มันจะอยู่อีกตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งวันนี้
ยังขึ้นอีกเฉย
ชอบพี่ตัวเล็ก
กูมันจะเข้ามาแกงกู
ชอบพี่ตัวเล็กอยู่กับคู่จิ้นค่ะน่ารักมากๆขอบคุณนะคะชอบน้องทั้งสองคนมากๆเลยค่ะเพิ่นว่า
ขอบคุณนะคะ โอ้ยอิ่ม
บ้าๆว่าบอกพี่น้อง พ่อได้คลายเครียดเออมันเฮ็ดแน่ค่ะ
Sorry
กินแล้วก็ติดฟันนะฮะแล้วก็กินอย่างกับบ่แซ่บอ่ะเนี่ย
จิ้มแจ่วบัน
เอาจริงแค่ลงมาอยู่บ่
ในรถปุ่น
เป็นอย่างคือว่ามา
อืม
สวัสดีพี่ตัวเล็กและพี่นุชซี่เด้อ FC จ้า
บอกมาค่ะ
สวัสดีนะคะ อยากเห็นแม่คนมาอ้วน
อืม
ทำคลิปกับคู่จิ้นอีกนะวะสัน
คุณแม่ไข้นะคะไข้
อยากให้ทำคลิปคู่จิ้นเขาเห็นคลิปยังวะ
ลูกบอกค่ะลูก
หนูบอกกับตุ๋ยอยู่ก็น่ารักดีค่ะวะสัน
สองถุงบ่เนี่ย
เดี๋ยวจะทำคลิปกับน้องตุ้ยนะทุกคนค่ะให้น้องตุ้ยทำอาหารให้กินครั้งแรกนะคะ
เอ้า อีเบิร์ด มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหมื่นบาท
สีด ทางบ้านไม่มีอาการอะไรเลยค่ะว่าสันทนวะ
เอาหนึ่งแถมหนึ่งใส่กันละ ตัวทำนี่ละ เขาบอกก็ดี
มันก็ขึ้นอยู่กับภูมิของแต่ละคนพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่กับอันนั้นของแต่ละคน น่ารักดีค่ะเพิ่นว่า
ใช่เราบอกเพื่อดีเนาะ
ทำเลยทำเลยค่ะรอชมรอชม
ซิกโนฟาร์ม
อันนี้ง่ายตะเกียบยัง
วัคซีนอย่างสันเนี่ย
เออธรรมดา
ไฟเซอร์
5 บาทด้วย
อยากให้พี่ตัวเล็กแกล้งพี่นุชซี่จังว่าสันเอออย่าแกล้งเอาเถอะ สงสาร ให้เราแกล้งแต่ข่อยกับพ่อเลยพี่น้องบ่ต้องให้เราบ่ต้องแกล้งให้ข่อยแกล้งแล้วดอก
ลูกเสียลูก
ฉันเขียนว่าเป็นบอกแล้วฉันแกล้งจะเธอแล้วนั้น
บ่แมนเขาเจอฉันเขาจะเอาหนูใส่ฉัน
ก็มันมีวิธีเดียวบัดเธอแกล้งฉันขึ้นเธอเห็นตรงแต่หลายวิธีหนึ่ง ฉันแต่งตัวมาบอกงามมันจะมาล้างรถ
ไม่หยัง เสื้อให้ล่างอีกอยู่
บอ
ล่างอีเบิร์ด
บอยเบอร์ดังเดี๋ยวเลย ตัวฉันว่าสิพาฉันไปกินหันกินนี่ กูแต่งตัวมาแล้วว่าเธอว่าสันสายยางกับคู่พร้อม ยืนเออบักดนหนึ่ง
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม แซ่บ
อย่าเถียงกันอย่าคันยังบ่ได้แกล้งเถียงกันแล้วว่าสัน <laughs> เป็นตาแซ่บเนาะพี่โนต
ธรรมดาเลยกิน โคบเป็น
น้องตัวเล็กทำอะไรคะ
แซ่บพี่น้องอิ่มค่ะอิ่มแน่
นี่ตัวนึงจะอิ่มได้สิ
คำถามอีกทำดูซะเหลือเกิน
นี่ตัวนึงมันไหนจะอิ่มได้
ตัวเล็กบ่ได้เห็นหยังนะคนกินข้าวมื้ออิ่มฮ่าฮ่าเครียดแล้วล่าสุดว่าซั่นเครียดตัว
เนื้อกบแน่นๆ
เห็นบ่แล้วก็สิหาเรื่องเว้าใหม่ถ้าเราอันนี้เห็นบ่
บ่เลยเขากัดไว้บ่นี่
บ่เชื่อ พี่ซีดแล้วเป็นไร
บ่ กัดไว้บ่ กัดบักแตงไว้พี่น้อง
บ่ได้กัดบีเอา เอามือบีมันกัดบ่ได้มันเจ็บแขว พี่ฉีดแล้วไม่เป็นไรเลยค่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
เขาสีซิโนฟาร์ม
มันต้องรอลุ้น ถ้าซื้อให้ฉันอยู่บ่ฉันบ่ฉีดดอกฉันเก่งอยู่ ภูมิต้านทานฉันหลายอยู่
ยังมาบอกเขาย่านเข็ม
เสียงกันได้ไง
ย่านเข็มตัวเศษดังได้พี่น้อง
เอารับตาเข้าไปในคลินิกเธอบ่เคยเห็นบ่ รับตาเข้าไป บ่มักโรงบาลเนาะบ่ถือกันกับโรงบาล แต่ถอนแขวนี่ยังรับตาว่าซั่น ฉันบอกหมอไงว่าฉันย้านเข็ม หมอก็จะให้จังหวะบัดนี้ หมอก็จะเว้ากล่อม
จะมาแบบเต้นบ่3 2 3 2 1นี่บ่
จังหวะในการฉีดยา ชา พี่ตัวเล็กว่าซั่น จ๋าคือเอิ้นหยังน้อ ต้องฉีดนะคะเพิ่นว่าพี่ตัวเล็ก น้ำหนัก
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่
เท่าใดจ้าว่าซั่น
สูง 140พี่น้อง
น่าเอ้ยบ่แม่น เตี้ยโพด
หนูตอนหนูก็ไปสู่ได้ลูก
สูง153 54แล้ว ไม่
พี่น้องก็จะบอกเขาจะเฝ้าสู่ฟัง ไปซื้อโกโก้สูงมา <laughs> ไปซื้อโกโก้สูงมา
มันบ่มีตู้เย็นแซ่มันบ่มีอันแนวแซ่
มันมาเจอเป็นกระปุกมาหนู
บ่มันก็ต้องมันกินอย่างเดียวมันกินบ่ได้
เขาบอกกินจังเถื่อ
บ่
เดี๋ยวนี้นะ
ถ้าเธอบอกงอนโหลด
อันนี้เรื่องเมื่อคืนนี้
บ่
เรื่องเมื่อคืนนี้ให้ไปหัว
บ่ฉันบ่กินแต่มื้อนี้ดีท็อกซ์ฉันพัก
เอาบ่บอกอยู่
หมายถึงว่า น้ำหนักนะคะ
สู่เขาเบิดบ้านทำมาแรง
42 43 44ไม่เกินนี้มกน้ำหนักบ่เกิน44ส่วนสูงไม่เกิน
ภรรยา
ที่เนี่ยไปสร้างตอนนี้ 46นี่ประมาณนี้
155 ไผ
เธอ
บ่ฮอด คันฮอดตาสั่งตาย
มันน่ะ
อีหลีเอามาสั่งที่เราสิสั่งให้เบิ่ง ฉันไปเปลี่ยนยางฟันมาหันมือนั่นน่ะฉันก็สั่งเบิ่งอยู่มัน 43โอ้
คืออะไร บ่ หอ45อยู่ดอก
อย่ามาเถียงนะ
บอกว่าอ้วนแน่บอกบ่บ่ใช่มันละ
แสดงว่ารูปนี้งามตัวนี้
ไปใส่สู้ขึ้นอุ้ยข้อฉันบ่มีเธอ
ก็เป็นแบบไรเลย
ก็มันไม่ได้ออกใส่มันออกนากินแล้วมันก็ออกนาก็ออกขา
คนเป็นไรแห่ง
แสดงว่างามกูบอกแล้ว
อย่าเถียงกัน กินโคเลยมาจุก
สวยจัง
มึงบอกกูบอกแล้ว
ใจจ้า คนดังเนาะคนดังก็ตอบไปใจจ้าเด็ก
เท่ากับพี่เลยว่าสัตว์ พูดหน่อยนึง
บ้า
แต่ว่าตัวเล็กนี่กินมันไม่ได้ออกใสเลยพุ่งมันก็บ่ออกมันออกขากับด่ามันใหญ่
มันอะไรดีจังเลยว่ะ
เวลามัดผมขึ้นนั่น กินยังกับบ่สูงเลยว่าสันนะ ก็คือสิเบิดมันเบิดโอกาสสูงแล้ว
จักวิตามินซีจักโกโก้สูงจักอิหยังเนี่ย
ฉันสั่งมาจากจานแล้วละอ้วน
ไรเท่าไหร่วะบ่หูเลยเบิ่ง
ก็แล้วแต่เธอสั่งมาแล้วบ่กินแหม
จะกินแล้วไม่มีตู้เย็นแล้วจะกินแล้วจะได้ซื้อนมไปแซ่บวันนี้
เออ อย่ามาหยิกอย่ามาหยิกฉัน
ห่วย
เธอนั่น
แต่ว่าวันไปสีต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะอยากให้พี่ตัวเล็กเก้งไม่ต้องค่อยเรียกร้องอ่ะก็บอกแล้วมันมีวิธีเดียวที่จะแกล้งมนุษย์ได้นะคะทุกคน
ตัวเล่นนี่เอากิ้งกือมาบ้างไว้ตลาดนี่ปึ๊บ
จักรยานขามปั๊บโหลดใช่ไหมมันเธอได้ ขนาดบางถ้าจำได้บาง
ฉัน acting ให้ซื้อ
acting เขียนบอร์ดมากินข้าวน้ำมู acting
acting เลย
ต่อไปจะได้เป็น acting อีหลี
ว่าไปหากิ้งกือมาวัน ฉันไม่ได้อยากกินกือเด้อฉันมาหยอกฉันมาเป็นรูปหลังมาเล่นฟื้นๆมันก็สิคนเป็น
เอาหนูเลย
<laughs> มันก็สิคน เป็นก้นหอยอะ
กูไปซื้อหนูแล้วมูกูก็ได้ปะ
ไปซื้อมาเลยหนูน่ะเอาหนูผูกเด้อเอาตัวใหญ่ว่าเอาหนูตัวใหญ่แม่ที่เขาจะอ้อมแหม่
บอ
เหี้ย
นั่น บอกเองญาติเอง พอดีหมู่ข่อยเฮ็ดหนูขายเพาะหนูพันธุ์ขายเดี๋ยวข่อยสิ
เลื่อนขึ้นเรื่อยขึ้นคอมเมนต์เพิ่นขึ้นแล้ว
เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่ง
เกียงแก้วปอก
กินหยังก็บ่สูงเลยว่าซั่นว่า
บอกแล้วฉันอ่านแล้วอีอ้วนเอ้ย
สวัสดี121คนดูนะคะ
ต้องฉีดนะคะ ต้องฉีดนะคะ อยากฉีดอยู่แต่ว่าทำใจอุ้ย
ฉันฉีดให้ก็ได้
ทำใจก่อน
คือคมแห้งแต่ฉัน
เล็บเธอบอกงานน้องมือฉันบ่มีเล็บ
มันยาวหม้องไหน
นี่นิ้วก้อย
ฉันตัดแล้ว
นิ้วก้อยนี่
นิ้วก้อยซ้ำเขาบ่ได้ยาวดอก
ยาวแล้ว ยาวกับยาวแล้วนะ
ยาวก็ยาวโลดนะ
บ่คืออยู่
บ่คืออย่าเว้า
เสียบุคลิกภาษาเขา
เสียบุคลิกภาษาเขา
บูด
เออบูด บูดแล้วหนึ่งฉีดแล้ว ต้องดื่มน้ำเยอะๆเห็นว่า
ได้เลยพี่น้องน้ำซ่าโอ้ยไม่ใช่นะคะ
เขางดดื่มน้ำชาจ้า
น้ำเปล่านะคะ
นะคะ
ฮะ
จะทำให้กินใช่ไหมคะ
นั่นเด้จาน
แบมจะทำให้กินใช่ไหม
อิ่มอยู่ตอนนี้อิ่มกบ อิ่มกบ
ฮ่าฮ่าฮ่าคนหัว
อย่าว่าฉันติลา ฉันน้องโกบอ๋อ
เอา
ตีสั่งมาได้ละ
บีบีเอ
ก็เต่าขา
อย่าว่าให้
สวัสดี
สวัสดีนะคะ
แม่ป่า
114คนดูนะอุ๊ยเธอผมเธอคือแม่ลูกอ่อนนี่
ก็เต่าขามันลงเลย
อย่าว่าให้แม่ป้า
ฉันมีลูกแล้วฉัน
เธอมีลูกแล้ว
แมนฉันมีลูกแล้วเธอบ่หูว่าฉันมีลูกแล้ว
เพิ่นว่าซั่นเพิ่นจมเมื่อคืนนะเพิ่นว่า
ไม่ได้ค่ะว่าฉันว่า
สรุปกูได้ผัวหรือได้ลูกนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นหยังเธอคือเดียวเธอคือได้ผัวคือได้ลูก
นอนเบิ่งหนังพี่น้องทำงานอนุมัติแล้วก็รักอันรักเธอเขาไปนอนเบิ่งหนัง เบิ่ง บัดนี้เบิ่งแล้วแล้วก็ไปทำงานแล้วก็มาเบิ่งหนัง สรุป ข้อยเล่นเกมตอนตี 4อุ้ยศูนย์ว่าซั่น เกมฟาร์มฉันมันก็เลยบ่ไปไสมาไสจักเที่ย ย้อนเธอล่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะน้ำชาเขาห้ามค่ะเพิ่นว่า
<laughs> หนูเว้าหยอกนะพี่น้องบ่กิน
บ่กินบ่กินเสียงสูง
กินอยู่กินชาไม่ปีกนะ
บ่กินเสียงสูง
บ่ได้กินมื้อไปฉีดเนาะ2มื้อ3มื้อมันก็บ่กิน
หลังฉีดเขาก็ไม่ให้ดื่มจ้า อุ้ย
แม่งอันนั้น
แม่งเหม็นน่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
<coughs>
โมเมนต์
ทุกคนเหรอ
โมเมนต์ดีๆเวอร์
เบิ่งพี่น้องว่าอิ่มล่ะ อิ่ม ก็สิกินหลายแท้
ป้อนอ้อย
ฟิล์ม
ป้อนอ้อย
ป่อนอ้อยให้อาหารสร้างบ่
ได้บุญ
ได้บุญพุ่นเด้เพิ่น ในแต่ละรอบ22รอชมครับว่าซั่น อุ้ยเดี๋ยวเบิ่งสองมื้อพุ่นคุ้มกระดอ
ว่าบ่ได้เบิ่งหนูสิเล่นตลกหัวบ่ขึ้นเด้อหัวควรจะขวาง
อู้ผมคือสีแห้งแท้ เอาในตัวบ่กินบ่
จ่ายเน็ตให้ในตัว เอียงก็ไม่กิน
เนเลปิโปมาแม่
อิหยังเกาะ
ท่านอิ่มบ่เด้
เนเลปิโป
คันหิวกะ
ได้ยินว่าเม็ดเลยติ
รอบดึกนะฮะเจอกัน
ไม่อยากเลิกดูตัวเล็กค่ะว่าซั่น
อืม
ติดคักเลยนะ เลิกได้เลิกอุ้ยผมแหม <laughs> ก็ยังหัวกัก
เป็นสิ่งแบบกัน
น่ารักทั้งคู่จ้า ขอบคุณนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ทูอีพ่ออหย่างวะเนี่ย
ได้กินข้าวแขวพี่น้องก็เลยสิเฮ็ด
ที่เขาให้ซิมมาๆน่ะเบอร์ หยังก็เตีย เบอร์โทรศัพท์ทูเจ้าน่ะนะที่มาใส่พ่วงกันนะ
พี่น้องแม่งแข้งเต็มข่อยนึง <coughs>
เอาเงินมาจ่ายนิดนี่
เอาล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 ำลานะ
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะสิได้ขอลาญาติพี่น้อง เป็นไงบ้านี่
ต้องฟ้อนนำ
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะ อันไหนแม่084
โอเคค่ะทุกคนค่ะไลน์นี้ก็ฝากไว้สมีนะก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกัน
979 8350
ไลน์หน้านะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เอาจอใส่เครื่อง
เขาเชื่อมันบ่ได้ปะ
มันเป็นจังไง
โอ้
อืมปีไหนวะหั่น